บทบาทของสถานศึกษานอกจากจะเป็นแหล่งประสิทธิ์ประสาทวิชาแล้ว ก็ยังเป็นเบ้าหลอมทางวัฒนธรรมให้กับเยาวชนที่สำคัญด้วย การเปิดโอกาสให้นักเรียนต่างศาสนาที่ศึกษาอยู่ร่วมกัน ได้ฝึกปฏิบัติพิธีกรรมตามศาสนาที่นับถือ เป็นการปลูกฝังคุณธรรม และเป็นรากฐานของการดำเนินชีวิตในสังคมที่แตกต่างได้อย่างเป็นสุข
การสอนศาสนาเป็นการสอนเด็กให้มี เรื่องของจิตเรื่องของจิตพิสัยเรื่องของจิตพิสัยให้เด็กให้มีจิตสำนึกในเรื่องของความดีงาม ของแต่ละศาสนามันตอนนี้มันอยู่เป็นแบบเป็นวิถีชีวิตไปแล้วนะครับเป็นวิถีชีวิตของสังคมพหุวัฒนธรรม
ฮิญาบสีสดใสที่เด็กๆมุสลิมสวมใส่ในวันเมาริดท่ามกลางเพื่อนชาวไทยพุทธจึงเป็นเสมือนดอกไม้วัฒนธรรมที่ผลิบานบนแผ่นดินปลายด้ามขวานตลอดไป
กอรมนเสริมสร้างสันติสุขใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้